สวัสดีครับ AIS Play ครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก BYD Dolphin League 3 โซนภาคตะวันออกฤดูกาล 2025-2026 ครับโซนภาคตะวันออกนะครับวันนี้เข้าสู่นัดที่ 5 ของฤดูกาลแล้วนะครับก็ถือว่ามาครึ่งทางของเลกแรกแล้วนะครับก็วันนี้แข่งขันกันเป็นนัดที่ 5 ของวันเสาร์ที่ 11 ตุลาคม 2568 นะครับเราพาผู้ชมมาที่สนามกีฬาน้อมเกล้ามหาราชอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ชมคู่ระหว่างสายมิตรกบินยูไนเต็ดครับอันดับที่ 11 นะครับพบกับแปดริ้วซิตี้อันดับที่ 10 ครับเคลียร์ก่อนนะครับ จากซ้ายไปขวาครับเปิดขึ้นมายาวเลยมาที่อาทิตย์ครับแม่จะได้เปิดเลยหรือเปล่าครับอาทิตย์ โอ้อาทิตย์เปิดลูกนี้ก็ ยังไม่ถึง1 นาทีครับได้เตะมุมด้วยครับ จะได้โอกาสหรือเปล่าครับทางสรายุทธลองยิงเลยครับลูกนี้ก็ยังเข้ามือของสุทธิพงษ์คำนิกรครับ นี่ครับแปดริ้วซิตี้ก็รอจังหวะแบบนี้แหละครับ นี่ครับทางสรายุทธครับเลี้ยงมาก็มองหาเพื่อนครับ สุดท้ายก็เลือกที่จะกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วครับ กองสกลครับกองสกลหมวนอยู่ครับกองสกลมาตรงกลางจังหวะนี้ก็ที่ปริญญา อยู่ที่กองสกลครับเปิดมาจังหวะนี้ก็แหมมาเซลินโยยังไงโอ้โห สวยงามทีเดียวครับมาเซลินโยครับ โอ้โหจังหวะนี้ ต้องชมจังหวะการเปิดของก้องสกลครับเปิดมาจังหวะนี้ครับมาเซลินโยนี่ครับพักบอลแล้วก็โอ้โห จักรยานอากาศครับนี่ครับยิงยากครับหันหลังให้ประตูแต่ว่ายิงได้ครับโอ้โห อ้าวขายไม่ดีครับก็ยังเปิดไปติดสองกิษณะอีกครับออกไปครับจังหวะนี้ ณัฐพลนะครับทุ่มมาให้กับมานพแล้วก็พุทธศิลป์ก็เป่าจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับ ไปแล้วครับภูริพัฒน์ ได้ติดเครื่องครับ มาที่ตรงกลางโอ้โหยังมาช่วยไม่ได้ครับ ที่ธนงศักดิ์ครับธนงศักดิ์แทงช่องมาที่ภูริพัฒน์อีกครั้งครับภูริพัฒน์แทงช่องมาลูกนี้ดึงหลอกมาอาทิตย์ครับอาทิตย์ได้ยิงหรือเปล่าครับอาทิตย์ยังไงครับอาทิตย์ได้ยิงหรือเปล่าครับลูกนี้โอ้โห ยังปัดไว้ได้ครับสำหรับโอ้โหสุทธิพงษ์คำนิกรครับมือเดียวเลยครับ การโตกลับมาของทางสายมิตรยังไงครับลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โหหลุดจังหวะล้ำหน้าจังหวะดีครับ และก็เป็นมาเซลินโยครับที่ยิงประตูที่2ให้กับตัวเองครับแล้วก็ให้กับสายมิตรกบินยูไนเต็ดครับ ผู้ตัดสินให้เปลี่ยนตัวก่อนครับให้สัญญาณ นี่ครับ เปลี่ยนเอาอธิวัฒน์ภูลสวัสดิ์ลงครับ แทนธนงศักดิ์ครับ เปิดไปจังหวะนี้ได้โอ้โหยังไงครับตรงนี้แม่ผู้ตัดสินให้จุดโทษแล้วครับแม่จังหวะนี้ครับแปดริ้วซิตี้ครับ โอ้โห นี่ครับ วันธนาครับ นี่ครับดูจังหวะนี้ครั้งครับ นี่ครับอาทิตย์ที่ไปยิงโอ้โหทางกิติศักดิ์นี่ไปยิงติดแขนของวันธนาแล้วครับ นี่ครับก็สโมสร ในสโลวาเกียก็มีครับดูจังหวะนี้ครับก้องพลยิงโอ้โหเข้าไปครับ ได้ประตูตีไข่แตกแล้วครับสำหรับแปดริ้วซิตี้ครับ นะครับคู่ระหว่างสายมิตรกบินยูไนเต็ดกับทางแปดริ้วซิตี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผลปรากฏว่าสายมิตรชนะไป2-1นะครับก็ผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยมาในโอกาสดีด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมการถ่ายทอดสดนะครับวันนี้ผมภูมิพิสิทธิ์ธนานพร้อมทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว